สนับสนุนโดย ยาสีฟันสมุนไพรดอกโบคู่ เพื่อสุขภาพเหงือกและฟันที่สะอาดดีจากธรรมชาติ PNK Global ผู้ผลิตปุ๋ยตราปลาวาฬบิ๊กเวล น้ำดื่มแกรน ASA ทิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรสนามเป้า เพื่อคนรุ่นใหม่หัวใจเกษตรทุกคนเลยนะครับพบกันเช่นเคยนะฮะทุกๆเช้าวันอาทิตย์เวลาดีๆแบบนี้ 6:30 จนถึง 7 โมงทางทรบ 5 HD กับเข้มมณฑลพิธีกรที่หล่อที่สุดใน 3 โลกอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เข้มมณฑลคนหล่อจะพาทุกคนไปหาท่านประธานคนสวยดร.รัชนีมหานิยมผู้บริหารของบริษัท PNK Global ไปดูซิครับว่าวันนี้ท่านประธานคนสวยจะพาพวกเราไปขึ้นเหนือไปล่องใต้ไปเที่ยวหาอะไรที่น่าสนใจมาฝากบ้างนั้นติดตามรับชมได้ในช่วงของ PNK
PNK Global 24.
PNK สวัสดีค่ะดิฉันดร.รัชนีมหานิยมค่ะ
เชื่อเมธกิติเสนีคุณครับ
สระแก้วเนี่ย เป็นจังหวัดที่การท่องเที่ยวและการเกษตรก็คืออะไรอาจารย์
ก็ที่นี่นะการเกษตรเยอะแยะมากมายไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นพืชไร่พืชสวนนะครับโดยเฉพาะพวกอ้อย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
นะครับผมแล้วก็ยังมีพวกทุเรียนนะครับผม
อ๋อในเรื่องเกษตรว่างั้นเถอะ
ใช่เพราะเราอยู่ที่ย่านการค้าตลาดโรงเกลือเขามาซื้ออะไรรู้ไหมที่นี่
ค่ะ
เขามาซื้อเกลือครับเพราะว่าเกลือเยอะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอเขาบอกว่าที่เนี่ย
มือสอง
แหล่งแฟชั่นเลยนะแหล่งแฟชั่นของภาคตะวันออกเลยนะงั้นเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าข้างในมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างและดีอย่างไรดีไหมครับ
มาแอบดูอาจารย์น้ำมนต์กันแกทำอะไรอยู่อาจารย์น้ำมนต์คุณมาในสวนคุณมาสระแก้วคุณอะไรของคุณเนี่ย
มีหมดทุกอย่าง กินลูกชิ้นก่อน
อ๋อ
เนาะเดี๋ยวเราไปโอเคโอเคพอได้นะพี่เดี๋ยวเราไปดูสวนอ้อยกันก่อนดีกว่าเนาะไร่อ้อยของเราดีกว่าไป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  อุ้ยอดกินเลยอ่ะ ทานมาอดกินเลย
แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กลางสวนไร่อ้อยแบบ
ใช่เลยครับท่านประธาน
โอ้โห
<laughs> แนะนำชื่อนามสกุลนิดนึงครับผม
ค่ะ ค่ะ
ผมชื่อดอนจันทเสนครับตำบลวังสมบูรณ์หมู่15 บ้านโพเงินครับ
ค่ะ จังหวัดสระแก้วนะคะ
สระแก้ว
ครับผม
สระแก้วนี่เขาชอบทำอ้อยกันเหรอคะ
ทำที่เป็นที่ครับบางทีก็คนฝากทางนู้นเขาก็ไม่ค่อยทำกัน
ทีแรก แกก็ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
ตอนแรกเนี่ยผมที่ว่าไม่เชื่อ
ครับผม
ค่ะ
เพราะผมทำแล้วไงครับ
ครับ
อ๋อ
ผมทำไปก่อนแล้วไง
ครับ
ที่อ้อยเนี่ยผมปลูกไปก่อนแล้วแล้วที่นี่มันก็เหลือเป็นอ้อยตออย่างเดียวมันก็ทำยังไงไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ก็ลองเลยว่าอ้อยตอก็จะล
ครับ
ค่ะ
องดูแต่ว่า
อ่า
ผลผลิตเนี่ยมันจะได้ยังไงเราก็ยังไม่รู้เพราะเราไม่เคยทำใช่ไหมเขาจะใส่ถึง3เที่ยวแต่ว่าที่เป็นปุ๋ยเคมีไง
ค่ะ
แต่ผมเอามาใส่ปุ๊บผมใส่หนเดียวทีเนี้ยใส่หนเดียวแล้วผมก็เอาปุ๋ยน้ำมาฉีดแล้วที่นี่มันก็เลยได้ผลขึ้นมาผมก็ว่านึกว่าในใจเขาผมว่าดีนี่หว่า
เออ
ทั้งหมดมันมี100 ไร่ครับ
100 ไร่แล้วเราส่งที่ไหนอะคะ
ที่เนี่ยที่บางใหม่นี่ครับโรงน้ำตาลบางใหม่
อ๋อ
อ๋อ
เขา
อ้อยทำน้ำตาล
ไม่ไปทำ
ไม่ได้เอาไปช้างกิน ผมรู้แล้วที่คุณพี่เขาประทับใจเลยหลังจากที่ใช้ปุ๋ยเราน่ะ
ค่ะ
ของเขาปีที่3ของผมปีที่5แล้วเปรียบเทียบกันดูของเขาใช้เคมีเขาใส่ถึง3หน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปุ๋ย
ค่ะ
แต่ผม
นะใส่3รอบ
3รอบ
รอบหนึ่งรอบละ50กิโล 3รอบก็
ครับ ต่อ
150โล
150 โล
โอ้โหครับ
แล้วที่นี่ของผมใส่ทีเดียว50โล
ค่ะ
ปลาวาฬบิ๊กเวลเนี่ยนะ
ต่อไร่ ครับ
โห
50โลครั้งเดียว
ครั้งเดียว100 ไร่แล้วผมก็ฉีด
ต่อไร่ แล้วก็เน้นเพชรนาคาสูตร
ยาฉีด
1 สูตร 2เราพ่น
ครับ
ค่ะ
เขา3ปีกับผม5ปีได้อ้อยเนี่ยเท่ากัน
โอ้โห
ค่ะ โอ้โห
ขอเสียงตบมือด้วยครับ รวมใส่2ตัวนี้ลดต้นทุน
เออ
ครับ
ดีไหม
ลดต้นทุนมากเลย
ค่
ครับ
ลดต้นทุนมาก
ะ ได้ผลผลิตเยอะๆเลย
ครับ
ครับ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 
เนาะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะมาอยู่ในไร่อ้อยกันแล้วพวกเรา
ใช่ เศร้าเขาจะพาผมไปเดินชม
ทำไม
<laughs> มันลอยไล่ เดินยังไงไหว
ไม่ถึง100ไร่เราก็แค่
อ๋อ
อ๋อไง
พานั่งรถไถสิ
อาจารย์
ไปถึงไหนถึงกัน
ไป ส่งอาจารย์ไปประธานเดี๋ยวขอตัว
ไป เราไปกันไป
ไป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 เราไปกันไป
ค่ะ
นี่แหละต้นลูกมันนะครับ
อ๋อครับ
ลูกมันไม่ใช่ต้นแม่มันที่มันปลูกครั้งแรกเลยครับ
นี่นะ อ๋อต้นลูกคือแตกหน่อมา
ครับ
โอ้ครับผมนี่ใบสวยมากเลยนะเนี่ย
แตกหน่อขึ้นทีหลัง ครับครับ
เขียวชอุ่มเลยดินนุ่มมากเลยเนี่ยเหยียบนี่จมเลยนะเนี่ยดินนุ่มมากเลย
ดินมันยุบมากเลยเนี่ยเหยียบ
ใช่ไหม
ครับ PNK ช่วยผมได้มากเลยล่ะ
ครับ
ที่ช่วยมากที่ว่าผมฉีดยาน้ำขึ้นไปของเขาเหี่ยวของเขาใบจะเหี่ยวจะไอ้นั่นของผมยังไม่เหี่ยวครับ
ใบจะเขียวอยู่อย่างนี้
ใบจะเขียวอยู่
อ๋อ
ใบมันจะไม่เหี่ยวไม่ห่อเหมือนของเขา
บอกว่าเวลาตอนพ่นไม่ต้องปิดจมูกปิดปากเลยเหรอ
ไม่ครับ
สบายเลย
แล้วก็ไปสบายเลย
ตอนนี้3ปีที่ผ่านมาคุณพี่จากเปลี่ยนจากเกษตรเคมีมาเป็นเกษตรอินทรีย์ทั้งหมดแล้ว
เคมี ครับครับ
ทำไมถึงส่งเสริมเกษตรอินทรีย์ครับ
ผมส่งเสริมเพราะอะไรเพราะว่าดีมากเลยครับดินก็ซุย
ครับ
ของที่ว่าได้ผลที่ว่าดีๆต้นทุนเราลดน้อยลงมากเลย
ครับ
ถ้าใส่เคมีผลผลิตเนี่ยมันก็ไม่มาก
ไม่เพิ่มเท่าไหร่
ไม่เพิ่ม
อ๋อ
แต่มาใส่ตัวนี้มันเพิ่มมากเลย 20% เลยแหละ
โอ้โห
ที่เพิ่ม
จากเคยได้กี่ตันสมมติว่าอ้อยตอ
ครับ อ้อยตอเคยได้ไร่หนึ่ง10 ตัน
นี่อันนี้ตออะไร
นี่ตอ2ตอ3มาแล้วนะ
ตอ 2ตอ30ตันเคย
10 ตัน
เราได้มาเป็นเท่าไหร่
แล้วมาได้มา14 15 ตันอย่างเงี้ย
อ๋อเพิ่มมาอย่างนี้เลย
เพิ่มมาตั้งเยอะครับ
นะ
แล้วที่นี่อ้อยเขา3 ปีก็อ้อยผมปีที่5นี่ ได้เท่ากันกับของเขา
โอ้โห
แล้วอ้อยเขาหนากว่าของผมอีก
ครับของเราอ้อยบางๆแล้ว
อ้อยบางแต่ต้นใหญ่ๆด้วยมากต้นใหม่มากแล้วก็สูงด้วยครับดีมากเลย
โอ้โหน้ำหนักเยอะกว่าเขา เนาะโอ้โหมันสุดยอดจริงๆนะ
ครับ CS นี่ของผมของเขาได้13ของผมได้14นะผมภูมิใจตัวนี้ด้วย
เหรอความหวานได้ด้วยวันนี้ไม่ต้องตามหาที่ไหนแล้วครับเพชรนาคาสูตร
ครับ
1 สูตร 2และปลาวาฬบิ๊กเวลครับช่วยได้ครับ
ช่วยได้ครับ
ใช่เหรอคุณพี่
ใช่ ใช่ครับใช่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 
ใช่เหรอ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าไป
เพราะว่า
มันแตกต่างกันอย่างนี้เลยเหรอ
แตกต่างกันเยอะครับแตกต่างกันเยอะ
โอ้โหนะที่คุณพี่ก็บอกนะครับแปลงขวามือของเราเนี่ยนะจะเป็นแปลงที่เขาตัดตั้งแต่ปีใหม่แล้วเดือนมกรา
ใช่แล้ว ปีใหม่แล้ว แล้วก็ใส่ปุ๋ยถึง2 เที่ยวนะครับ
ใส่ปุ๋ยไปแล้ว2เที่ยวตอนนี้อายุเขาตอนนี้เรามาถ่ายเดือนสิงหาถูกต้องไหมฮะก็ประมาณ8เดือน
2 เที่ยวแล้วนะครับ ครับ 8 เดือน
เนาะแต่ของเราตัดเดือนมีนาตัดทีหลังเขา
ครับ ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยหนเดียวอีก
แล้วก็ใส่ปุ๋ยแค่ไปรอบเดียวโตทันเขาแล้วเนี่ย
รอบเดียว
โห พามาไหนเนี่ย
นะ
พามาไหน
มาที่สวนหมากไงครับวันนี้นะครับผมเรามาที่สวนหมากครับ
อ๋อ อ๋อหมาก
หมากที่กินกับนั่นแหละ
ที่เขาไว้กินกับภู
เนี่ยฮะเคี้ยวจับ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 นั่นนะครับผม
อ๋ออย่างนั้นนี่เอง
โอเค แล้วที่นี่เขาบอกว่าเป็นสวนต้นแบบสวนตัวอย่างด้วยที่เป็นต้นแบบให้เกษตรกรที่ชาวสระแก้วเพราะว่าตอนนี้เริ่มขยายพื้นที่ปลูกหมากเนี่ยหลายหมื่นไร่แล้ว
ค่ะ ค่ะอาจารย์น้ำมนต์เดี๋ยวไปตามหาเจ้าของสวนกันดีกว่าว่าอยู่บนต้นหมากหรือเปล่ากำลังเก็บหมากกันอยู่หรือเปล่าเนาะ
น่าจะนะ
<laughs> ไปเลยค่ะ
โอเคครับไปเดี๋ยวไปกันครับ
ชื่อบัวสอนประสมทรัพย์ค่ะ
อ่า
ครับแล้วคุณพี่สุดหล่อผมล่ะ
ศรีวงศ์ประสมทรัพย์ครับผม
โอ้โห
อ๋อนามสกุลเดียวกันด้วย ก็เป็นเอเย่นให้กับ PNK เอเย่นใหญ่เลยในตำบลนี้อาจารย์
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคนไหนที่จะมาซื้อปุ๋ย PNK ก็มาติดต่อที่นี่ได้เลยใช่ไหมอาจารย์นะคะใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ครับผม
ตำบลอะไรย้ำอีกทีหนึ่ง
ตำบลวังทองครับ
อำเภอ
อำเภอวังสมบูรณ์จังหวัดสระแก้วครับผม
ปลูกอะไรเนี่ยเห็นแบบเหมือนกับลูกองุ่นเลย
ฮ่าฮ่า
ไม่ใช่
สุกมาครับผม
หมากใช่ไหม
ครับผมตอนนี้เขามีชมรมหมากแล้วครับผม
อื
ครับ
เขาจะขอสมาชิกประมาณ1,000
ม
ครอบครัว
อื
โอ้
ม
ก็เขามีค่าให้ขั้นต่ำนะ
ครับ
ค่ะ
ขั้นต่ำกิโลละ5 บาท
โอ้ครับผม
แต่เราขายเป็นพวงเลยนะครับ
เหรอพวงหนึ่งน้ำหนักประมาณกี่กิโลที่เคยได้
ประมาณ20 โลครับผม
โอ
อ๋อ
้แล้วตั้งแต่ปลูกมาอายุหมากกี่ปีถึงได้เก็บผลผลิตครับ
5 ปีครับ
5 ปี
5 ปี
ครับนี่เข้าปีที่ 6ครับผม
นะคะ ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของเราล่ะได้ผลดีมากเลยดียังไงครับ
ต้นมันใบมันจะเป็นสียังไงนะครับสีเหลืองนะครับผม
ค่ะ
อ๋อใบเหลืองนะฮะ
ครับครับครับแล้วก็ไม่เขียวอย่างนี้ครับ
ครับ
เพราะผมใช้ได้ประมาณ2 ครั้งครับเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ปุ๋ยเม็ดนะ
ครับ
แล้วก็ปุ๋ยน้ำ2 ครั้ง
ครับแล้วเป็นยังไงครับผลที่ได้
ค่ะ
ก็ดูดิครับ
งามมากไง
แล้วก็ มันออกดอกมาก
ถึง
จาก
ดูครับ
จะเจอ
ที่มันไม่เคยออกอ่ะ
ครับไม่เคยออกครับผม
โอ้ วันนี้เดี๋ยวเราไปดูที่เขาแบบเก็บปุ๋ยของเราดีกว่า
ใช่
แล้วก็เห็นพี่น้อง PNK ของเราเนี่ย
มากันเยอะเลย
มารอรับกันเยอะเลย
เอางี้ดีกว่า
ค่ะ
ขอผมไปเก็บข้อมูลนิดนึงว่าหมากที่นี่สวยยังไงเผื่อเราจะไปตามหาคนเก็บหมากแถวนี้บ้างเมื่อกี้ไปเจอคนตัดอ้อยมาแล้วเดี๋ยวจะอาจจะมีคนเก็บหมากที่นี่รอเราอยู่ครับท่านประธาน
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าครับผมไป
ค่ะค่ะ โอ้อาจารย์
ว่ายังไงครับผม
ดูสิเนี่ยพี่น้อง PNK เราเพียบเลย
<laughs> เต็มไปหมดเลยวันนี้นะฮะ
ใช่ค่ะวันนี้เฮหน่อยเฮหน่อยค่ะ นะคะสุด
มีทั้งคนเก็บอ้อยมีทั้งคนตัดหมากนะฮะอยู่นี่หมดเลย
มีคนปีนหมากด้วย
มีใครเป็นต่อมลูกหมากบ้างไหมฮะ ไม่มีนะฮะ
ไม่อันนี้เขาเป็นแบบว่าไปช่วยกันบอกบุญในเรื่องปุ๋ยเราด้วยแล้วก็ในเรื่องผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอาหารเสริมสุขภาพด้วยนี่เลย
หรอ สุขภาพนั่นเองนะฮะบอกบุญเนาะพี่น้องPNK ของเรา
ใช่น่ารัก
ครับผม
มากๆเห็นผลผลิตเขาอะเราก็ตื่นตาตื่นใจอยู่แล้วว่าเขาได้ดีมากกว่าที่ความเป็นอยู่ที่มีอยู่วันนี้เวลาหมดแล้วอาจารย์
ครับ หมดอีกแล้ว
โห
ซื้อเพิ่มได้ไหม
โอ้โห
ไม่ได้เหรอ <laughs> เบื่อแล้วนะครับโอเค
ไม่ได้ก็เบื่อหน้าเราแล้ว ใช่ใช่นะคะวันนี้เราก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วล่ะแต่ก่อนจบก่อนจากนะคะวันนี้เราก็ต้องมีคำถามเพราะว่าอ่ยากแจกค่ะ
ครับ ใช อยากแจกอะไรเนี่ย
วันนี้จะแจกหมวกดีกว่าเนาะคำถามมีอยู่ว่าวันนี้
ครับ
เราอยู่จังหวัดอะไร
นั่น
เราพาท่านผู้ชมมาทั้งเทปเนี่ยจังหวัดอะไร
คำตอบข้อที่หนึ่งคือจังหวัด โอ้ย
แต่ว่าประธานว่าไม่ใช่นะ
ไม่ใช่เหรอเราจังหวัดอะไรคำตอบข้อที่2จังหวัด
แล้ว สะขวัญโอเค
คำตอบข้อที่1คือจังหวัดสระแก้วคำตอบข้อที่2คือจังหวัดสระขวัญตอบคำถามมาที่ Facebook Fanpage ของบริษัท PNK Global ของเราตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับผม
ค่ะวันนี้เราก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะดิฉันดร.รัชนีมหานิยม
ครับผม ชิรเมธกิติเสนให้คุณครับและก็พี่น้องทีมงาน PNK ทุกท่านเลย อย่าลืมติดตามรายการของเราครับในรายการ ทางช่อง กดเลข
เวลา6ทุกๆเช้าวันอาทิตย์ค่ะพี่น้องค่ะ
วันนี้พวกเราก็ลาไปก่อนนะครับ PNK สวัสดีครับ
ค่ะพี่เคสวัสดีค่ะ